ทุกคนค่ะตอนนี้มันมาถึงหน้าโรงงานแล้วนะคะพี่มัดจะพาทุกคนเข้าไปในโรงงานกันนะปกติมัดเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับโรงงานอาหารสดแต่วันนี้เรามาตะลุยที่โรงงานอาหารเสริมกันนะคะ เป็นโรงงานของ winkwhite นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันได้เลยค่ะ มาถึงก่อนที่จะเข้าโรงงานก็จะมีจุดตรวจ ATK นะคะ เดี๋ยวเราไปตรวจกันค่ะ
ใจและดูแลตัวแทนดีมากๆเลยค่ะ save ตัวแทนทุกๆคนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เลย พอคุณแป้งมาถึงนะคะ ก็แวะทักทายตัวแทนทุกๆคนอย่างเป็นกันเองเลยค่ะ และก่อนที่จะเข้าสู่ลายผลิตนะคะ รองเท้าเราก็จะมีการแยกโซนชัดเจนเลยค่ะ เมื่อมาถึงห้องแต่งตัวนะคะ เราก็จะมีการเก็บสัมภาระที่มาจากที่บ้านนะคะ และมีการเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยค่ะ และนี่เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนของ GMP ขั้นพื้นฐานก่อนเข้าสู่รายการผลิตนะคะ มีการล้างทำความสะอาดมือ เช็ดมือแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยค่ะ นี่เราก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เตรียมเข้าสู่ห้อง Air Shower กันนะคะ มีมูลค่าหลักแสนเลยค่ะ เศษผม เศษฝุ่น เศษเส้นผม หาสิ่งแปลกปลอมก่อนเข้าลายผลิตค่ะ แป้ง take care ทุกขั้นตอนจริงๆค่ะกระทั่งตัวแทนหลายๆ คนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ทั้งเครื่องดื่มอาหารต่างๆนะคะเลยว่าฟรีตลอดงานจ้าผลิตของวันนี้ก็เป็นเจ้าโปรตีนนมชมพูค่ะ มัดขอขอบคุณมากๆนะคะ คุณแป้ง